สบายสไตล์ส้มจี๊ดสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะส้มจะมาพิสูจน์นะคะ สูตรเค้กกล้วยนะคะ โดยจะมีทั้งกล้วยน้ำว้าแล้วก็กล้วยหอมนะคะ โดยใช้สูตรที่ส้มทำขายเลยนะคะ สูตรเดียวกันเปลี่ยนแค่ตัวกล้วยนะคะ เดี๋ยวส้มจะมาชิมให้ดูนะคะว่าตัวไหนจะอร่อยกว่ากันหรือว่ามีความแตกต่างสิ่งใดบ้างนะคะสำหรับสองกล้วยนี้นะคะ ตัวแรกค่ะที่ชิมจะเป็นเค้กกล้วยน้ำว้านะคะ โดยกล้วยน้ำว้าจะสุกสุกงอมเลยนะคะ สุกงอมเลยนะคะที่นำมาทำเค้กกล้วย นี่เลยค่ะ ให้ดูด้านในค่ะ นุ่มมาก มีเส้นใยหอม มาชิมกันค่ะ สิ่งที่ได้นะคะก็เหมือนกับเค้กกล้วยหอมนะคะ อร่อยค่ะ ไม่แตกต่างมากนะคะ แต่ว่าอาจจะมีแน่นกว่านิดหน่อยค่ะ นิดเดียวเองนะคะ ถ้าใช้กล้วยสุกงอมนะคะ แต่ว่าถ้ากล้วยที่หามๆหน่อยก็จะมีความแน่นเพิ่มขึ้นนะคะ ตัวที่สองค่ะ เค้กกล้วยหอมค่ะ กล้วยหอมก็จะเบาฟูกว่าเล็กน้อยค่ะ น่าจะเนียนกว่า ดูข้างในค่ะ นี่เลยเหมือนกันเลยค่ะ แทบจะไม่เห็นความแตกต่างเลย แล้วถ้าเราไม่ได้ทำเองนะคะ เราอาจจะแยกไม่ได้ด้วยซ้ำว่า ตัวไหนเป็นเค้กกล้วยน้ำว้า ตัวไหนเป็นเค้กกล้วยหอมนะคะ เนื่องจากความเหมือนกันคือเหมือนกันมากค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวส้มจะมีตอนทำให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะคะ นี่คือส่วนผสมของเค้กกล้วยนะคะ เปลี่ยนแค่ตัวกล้วยค่ะ อันแรกจะเป็นกล้วยน้ำว้า อันที่สองจะเป็นกล้วยหอมค่ะ ส้มจะทำเป็นเค้กกล้วยน้ำว้าก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆได้รับชมค่ะ ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ แปดสิบกรัม ตีสองอย่างนี้ให้ขึ้นฟูก่อนค่ะ ตีไปจนกว่าเขาจะฟู แล้วก็จากสีเหลืองๆแบบนี้ค่ะ เปลี่ยนสีนะคะ เป็นข้นครีมขาวค่ะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นค่ะ ส้มจะเติมกล้วยค่ะ กล้วยคือส้มนำไปปั่นรวมกับนมสดค่ะ ตัวกล้วยนะคะ หนึ่งร้อยกรัมค่ะ นมสดหรือนมข้นจืดก็ได้ค่ะ ยี่สิบ กรัม ปั่นรวมกันให้เนื้อเนียนละเอียดค่ะ ใครจะใช้บดมือ ใช้ส้อม ใช้เครื่องบดกล้วยได้ทั้งนั้นเลยค่ะ ถ้าชอบให้มี texture แบบเคี้ยวๆหน่อยก็ไม่เอาละเอียดมากค่ะ แต่ว่าส้มชอบความเนียนความละเอียด ส้มใช้เครื่องปั่นค่ะ เข้ากันดีแล้วค่ะ ส้มจะร่อนแป้งค่ะ แป้ง ส้มใช้เป็นดาวฟ้าค่ะ เก้าสิบ กรัม ผงฟู สอง กรัม เบกกิ้งโซดา สอง กรัม เกลือ สอง กรัมค่ะ ร่อนรวมกันไปเลย แป้งต้องร่อนนะคะ เพื่อให้ขนมเราฟูค่ะ แล้วก็ตรวจเช็คความเรียบร้อย พวกเศษที่เป็น อ่า เกลือเราอาจจะเป็นก้อนแข็งๆค่ะ เราก็ควรจะร่อนค่ะ จากนั้นปั่นทุกอย่างรวมกัน ปั่นจนไม่มีเม็ดแป้งค่ะ อย่าลืมปาดขอบอ่างด้วยนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันดี จากนั้นก็จะเติมน้ำมันพืชค่ะ ส้มใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองค่ะ เจ็ดสิบ กรัมค่ะ ส่วนผสมเดี๋ยวส้มจะเขียนลงใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ลองทำตามสูตรได้ชั่งตวงวัดให้เป๊ะๆนะคะ ขาดเกินได้นิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะคะ วิธีทำก็ตามคลิปของส้มเลย เค้กกล้วยหอมส้มก็จะทำวิธีการเหมือนกันทุกขั้นตอนเลยนะคะ เพิ่มความหอมลดความคาวของไข่ด้วยกลิ่นวานิลาไม่มีไม่ใส่ได้ค่ะ ใส่กลิ่นกล้วยก็ได้นะคะ ปั่นทุกอย่างให้เนียนละเอียดเป็นเนื้อเดียวกัน ปาดขอบอ่างครั้งสุดท้ายนะคะ เป็นอันเรียบร้อย ส้มจะพักแป้งก่อนอบ สามสิบ นาทีเป็นอย่างต่ำค่ะ พักไว้ข้ามคืนได้ ตัวที่สองนี้จะเป็นกล้วยหอมนะคะ ส้มทำวิธีการเดียวกันหมดทุกอย่างเลยนะ เปลี่ยนแค่กล้วยนี่เลย ตัวนี้กล้วยหอมค่ะ ชามนี้กล้วยน้ำว้าค่ะ เดี๋ยวพักแป้งไว้ สามสิบ นาทีก่อนมาหยอดกัน ครบเวลาแล้วค่ะ ส้มใส่เป็นถุงบีบแบบนี้นะคะ เพื่อให้บีบง่ายสะดวกรวดเร็ว อันที่สองจะเป็นกล้วยหอมค่ะ ส้มใช้ถ้วย สองหกหนึ่งหก ค่ะ ถ้วยจีบแบบกระดาษไขนะคะ หยอดเลยค่ะ หยอดลงไป ส้มทำดูแล้วนะคะ หนึ่งเซตเมื่อกี้นะคะ ได้ สิบสาม ถ้วยค่ะ ตัวที่สองเป็นกล้วยหอมค่ะ ที่หยอดอยู่นี้นะคะ ได้ สิบสาม ถ้วยเช่นเดียวกัน เค้กกล้วยน้ำว้าส้มจะใส่เป็นลูกเกดแล้วก็งาขาวค่ะ ส่วนเค้กกล้วยหอมส้มจะใส่เป็นเม็ดมะม่วงแล้วก็งาดำค่ะ นี่อบออกมาแล้วค่ะ เห็นความแตกต่างไหมคะ นิดหน่อยค่ะ ที่ส้มโชว์อยู่นี้ค่ะ เค้กกล้วยหอมค่ะ ตัวนี้เค้กกล้วยน้ำว้าค่ะ นี่เลย กล้วยหอมจะเนียนกว่านะคะ กล้วยน้ำว้าก็จะไม่เนียนเท่านะคะ แต่ว่าก็แตกต่างกันน้อยมาก สีออกมาสวยมาก หอมฟุ้งไปทั้งบ้านเลยค่ะ เค้กกล้วยน้ำว้าค่ะ เค้กกล้วยหอมค่ะ สูตรนี้อร่อยทำขายได้แน่นอน ลองทำตามดูค่ะ